สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็มีแอปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้า แอปนี้ชื่อว่าแอป Google Lens นะจ้านี่ แอปสีขาวๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมคือโทรทัศน์นี่จ้า อันโทรอันบางบางรุ่นอาจสิมีมาในเครื่องคือจั่งโทรศัพท์เครื่องเก่าข้อย อันที่มันร้างไปน่ะมีในเครื่อง แต่ว่าถ้าบ่มีก็สามารถโหลดได้ที่แอป Play Store นะจ๊ะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพี่น้องนี่ สมมุติเราเห็นต้นกล้วย โอ้ ต้นอิหยังวะคือบ่เคยเห็นหวีมันคือแปลกแท้นี่ เลยเข้าไปในแอปก็ทีนี่แตะปุ่มเพื่อกดชัตเตอร์นี่ กดไปปั๊บนี่ มันกำลังค้นหาผลลัพธ์นี่ ก็สิขึ้นมาประมาณนี้จ้านี่ กล้วยนวลกล้วยม่วงปลูกติดง่าย กล้วยหัวโตเด้อเราก็ศึกษาเอากล้วยแปลกๆมีหลายอย่าง กล้วยไหหนาน กล้วยเทพพนม หลายๆชื่อถ้าบ่แน่ใจก็เข้าไปไปค้นคำว่ากล้วยนวลเข้าไป อันใดมันสิเข้าข่ายก็เลื่อนอีกเที่ยหนึ่งอาจสิบ่ชัวร์แต่ก็สิมีชื่อให้เราเลือก อือ นี่วิธีแรกวิธีที่สองคือว่าค้นหาจากรูปภาพเนาะพี่น้องนี่ อันนี้ก็ถ่ายไว้แล้วนี่เด้พี่น้องนี่ ก็สิมีต้นกระทือป่า ต้นขิงแมงดานี่ ว่านกระทือนี่ อือก็สามารถค้นหาได้ก็บ่แน่ใจก็เข้าอยู่เบิ่งใน YouTube ก่อนชื่อชื่อนี้ search ไปพี่น้องนี่ แอปง่ายๆดีๆเลยว่าสงสัยว่าต้นอิหยังดอกอะไร กันหาง่ายๆค่ะ แค่ถ่ายรูปก็รู้ชื่อแล้วว่าค้นหาจากรูปนะจ๊ะ
กล้วยนี้คือกล้วยอะไรแอป Google Lens ช่วยได้พี่น้องถ่ายปั๊บก็เป็นปรากฏว่าชื่อว่ากล้วยนวลเด้อจ้าพี่น้องนี่ข้อยก็ลงคลิปไปแล้วจ้าผู้ใดไปสนใจก็อยากใช้แอป ก็บ่เสียตังค์หรอกจ้าโหลดได้ในแอป Play Store หรือว่าโทรศัพท์บางอันรุ่นเขาก็สิมีมาให้เด้อจ้าบางเครื่องที่ยังเครื่องเก่าข้อยน่ะที่มันห่างไปน่ะเขาก็มีแอป Google Lens เข้ามาในเครื่องเลยถ้าบ่มีก็โหลดได้ที่แอป Play Store นะจ๊ะ